วันนี้ FG นะครับผมขอเสนอโจทย์ของการสะท้อนนะครับผมน่าจะเป็นโจทย์ที่ 4 แล้วนะครับ ก็ นี่นะก็น่าเป็นโจทย์ที่ 4 แล้วนะครับผม แล้วก็มาดูกันนะครับผมค่าโจทย์เขาต้องการหาค่า x ตรงนี้ครับผมหายังไง โอ้ ก็บางคนอาจจะรู้แล้วนะครับผมว่าหายังไง ถ้ามันเป็นเส้นสะท้อนนะครับผมเส้นสะท้อนมันตรงอย่างนี้เลยเนี่ยก็ไม่ต้องคิดยากๆเลย ครับผม ไม่คิดยากๆเลยนะครับผมมันนี้เท่ากับ2ถ้าเขาบอกตรงนี้มานะครับมันก็เท่ากับ2ผมถ้าไม่บอกอย่างอื่นมา นะผมก็ต้องไปหาแต่ถ้าเป็นแบบเส้นมันแนวตรงอย่างนี้แล้วเขาถามตรง x ตรงนี้มานะครับผมระหว่าง ตรงเส้นสะท้อนจนถึงจุดy พามนะครับ เท่าไหร่เราก็จะตอบได้เลย นะครับถ้า เขาให้โจทย์ให้ตรงนี้มา ถ้าโจทย์ไม่ให้มาก็นับตามจำนวนช่องเลยครับผมว่าได้เท่าไหร่นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้ FG ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ